สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้กล้องของเราไม่ค่อยมั่นคงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะพัสดุกันเนาะ ก็ คือเราก็ยังไม่หยุดหัวร้อนกับพัสดุที่หายไปนะคะ ตอนนี้เราทำการสั่งใหม่มาแล้วเนาะ แล้วก็คือมันนานเราไม่รู้จะเคลมได้ไหม ถ้าเคลมไม่ได้ก็คือเหมือนเสียเงินไปเปล่า360กว่าบาทอะ คือแบบ หัวร้อนมาก ใครมันขโมยของเราไป ก็วันนี้นะคะเราจะมาแกะเรื่องสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเราบ่นเรื่องอะไรนะคะ คือเราสั่งSCI ทีมพิฆาตทรชนเล่มที่10มาจากร้านในแอปส้ม แล้วทีนี้คือ เราส่งไปที่หอน้อง ซึ่ง มันไปถึงหอน้องอ่ะประมาณ10พฤศจิกา แล้วน้องอ่ะคือกลับมาบ้านไงไม่ได้อยู่หอ แล้วคือกลับไปหออีกทีหนึ่งวันที่21พอกลับไปหาของเราก็คือหาไม่เจอ หา 2-3 รอบเราก็ยังหาไม่เจอ แล้วทีเนี้ยคือเราก็โทรไปกับ คือเขาส่งกับทางเคอรี่ใช่ไหม เราก็โทรไปหาเคอรี่ เคอรี่บอกว่าแบบ เดี๋ยวจะตรวจสอบให้ ซึ่ง คือมันเกิน7วันแล้วไง เราคิดว่าอาจจะเคลมไม่ได้ คือราคาของอะ300กว่าบาท คือแบบ โคตรเสียดายอะทุกคน ตอนนี้เราสั่งมาใหม่แล้วเนาะ คือยังไงก็คิดว่ามันหายแน่ๆแล้วอะ ก็เลยแบบสั่งมาใหม่ ตอนแรกก็กะว่าจะรอเผื่อเขาจะหาของเจอ แต่คิดว่าไม่น่าหาเจอแล้วแหละ อาจจะโดนคนขโมยไปแล้ว กล้องก็เบี้ยวนิดนึงนะคะวันนี้ ก็มาแล้วสำหรับ ฮัสกี้เล่ม8เกินครึ่งทางมาเยอะมากแล้ว คือตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นปกคู่ แต่ว่าเป็นปกของศิษย์3คน มีซือเหมย โม่หลาน แล้วก็อีกคนนึงคือน้องเหมิงนะคะ เซียเหมิงของเรา ก็ อีก2เล่มก็จะครบ10เล่มแล้วค่ะ คือตอนแรกเราก็คาดหวังกับปกคู่ว่าปกคู่อาจจะมีทั้งหมด3ปกอะไรเงี้ย ก็คือซึ่งอันนี้มันเป็นปกศิษย์3คนแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นความหวังปกคู่อ่ะมันก็เหลือแค่2เล่ม เราก็มาลุ้นกันนะคะ คือถ้าแบบ มาเล่มเดียวอ่ะ คือคนสาป สำนักพิมพ์แน่นอนอ่ะ โอเค คือสำหรับเล่มนี้นะคะ เขาจะแถมจีบีเล่มที่7มาด้วยเนาะ เพราะว่าตอนที่เล่มที่7อะน้องอะตัวอ้วนไปนิดนึง คือมันเข้าแฟ้มไม่ได้ไง เขาก็เลยแถมมา เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีทั้งหมด จีบีทั้งหมด4ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ด คือมันก็โฟกัสได้แค่นี้แหละเนาะ ขออภัยนะคะในความเบลอๆ เพราะว่าเราถ่ายแบบตอนกลางคืนไง โอเค มันได้แค่นี้แหละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่คั่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จีบีแต่ละตัว ความจริงน้องโมหลานต้องถือดอก เอ๊ะ ใช่ไหม น่าจะใช่ น้องโมหลานต้องถือดอกไม้เนาะ แต่อันนี้คือไม่มี เนี่ย ตามรูปเนี้ย ก็คือไม่มี สำหรับพิมจะต้องให้จีบีมาเพิ่มเล่มหน้า ก็อันนี้น่าจะ นี่ 3ตัว แล้วก็ซื้อใหม่ น้องตัวเล็ก โอเค สำหรับวันนี้ <laughs> เราแกะไวไปไวมากอะ <laughs> โอเคนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปเราก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์คลิปให้เราก็ได้ อยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ แบบเล่านิยายบ่นหรืออะไรก็ได้ ก็สามารถแนะนำเราเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปเราอยากดูคลิปใหม่ๆนะคะ สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดตอนเราอัพคลิปนะคะ <laughs> ก็น่าจะมีเท่านี้แล้ว ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ